ข่าวการย้ายทีมครั้งสำคัญในวงการวอลเลย์บอลญี่ปุ่นกำลังเป็นที่จับตามอง เมื่อ Aranmare Yamagata สโมสรในศึก SV.League ประกาศคว้าตัวนักตบสาวไทยถึง 3 คนมาร่วมทีมในฤดูกาล 2025 คาบ 2026 ประกอบไปด้วย เพียวอัจฉราพรคงยศ ไก่วิมลรัตน์ธนพันธ์ และยูฟ่าดลพรสินโพ การย้ายทีมครั้งนี้สร้างความประหลาดใจให้กับแฟนวอลเลย์บอลไม่น้อย เนื่องจาก Aranmare Yamagata จบฤดูกาลที่ผ่านมาด้วยอันดับท้ายตารางของลีกสูงสุดญี่ปุ่น และในฤดูกาลที่แล้วพวกเขาเลือกเซ็นสัญญาผู้เล่นไทยเพียงคนเดียวก็คือดลพรสินโพ ทว่าสำหรับฤดูกาลที่จะถึงนี้การตัดสินใจดึงตัวผู้เล่นไทยพร้อมกันถึง 3 คน ซึ่งล้วนเป็นกำลังสำคัญของทีมชาติไทยในชุดปัจจุบัน ย่อมเป็นสิ่งที่น่าจับตาเป็นอย่างยิ่ง ว่าโค้ชและทีมบริหารของ Aranmare มีแผนการอะไรในใจ เพื่อพลิกโฉมและยกระดับทีมให้แข็งแกร่งขึ้น ในบรรดาสามสาวนักตบก็คือดลพรสินโพและวิมลรัตน์ธนพันธ์ถือเป็นผู้เล่นดาวรุ่งที่เต็มเปี่ยมไปด้วยพลังงานและความมุ่งมั่น พร้อมที่จะทุ่มเทและแสดงศักยภาพในทุกสถานการณ์ ส่วนเพียวนั้นถึงแม้จะผ่านประสบการณ์มาอย่างโชกโชน และในฤดูกาลที่ผ่านมาอาจจะต้องนั่งสำรองกับสโมสร NEC Red Rockets แต่ปฏิเสธไม่ได้ว่าฝีมือของเธอยังคงเฉียบขาดและเป็นที่ประจักษ์ในฐานะหนึ่งในสุดยอดนักวอลเลย์บอลของเมืองไทย การรวมตัวของนักตบไทยทั้ง 3 คนในสโมสรเดียว ถือเป็นปรากฏการณ์ที่ไม่บ่อยนักในลีกต่างประเทศ ยิ่งไปกว่านั้น การที่สโมสรท้ายตารางตัดสินใจลงทุนกับผู้เล่นต่างชาติถึง 3 คนจากชาติเดียวกัน ยิ่งเป็นการตอกย้ำว่าพวกเขามีความเชื่อมั่นในศักยภาพของนักกีฬาไทย และน่าจะมีกลยุทธ์บางอย่าง ที่ต้องการจะใช้ประโยชน์จากความเข้าขาและเคมีที่ผู้เล่นไทยมีร่วมกันอยู่แล้ว Aranmare Yamagata นับเป็นสโมสรที่น่าจับตามองในฤดูกาลหน้าเป็นอย่างยิ่ง โดยการเสริมทัพที่แข็งแกร่งและน่าสนใจเช่นนี้ แฟนวอลเลย์บอลชาวไทยและทั่วโลกคงต้องรอลุ้นว่าการผนึกกำลังของเพียวอัจฉราพร ไก่วิมลรัตน์และยูฟ่าดลพร จะสามารถสร้างสถานการณ์ และนำพา Aranmare Yamagata ไปสู่ความสำเร็จที่ยิ่งใหญ่ใน SV.League ได้หรือไม่ ได้โปรดกดติดตามช่อง Volleyball Crazy เพื่อรับฟังข่าวสารวอลเลย์บอลเป็นประจำนะครับ